สวัสดีครับคุณผู้ชม FC พ่อทองแล
สวัสดีครับ
ทั่วโลกพระท่าน FC พ่อทองแลมื้อนี้มาคุณผู้ชม มาสองคนกับเบาชัย เจ้าแม่บุงขี้ลิง เจ้าพ่อบุงขี้ลิงนะครับเนาะ บ่ได้มาหาเพิ่นโดนหรอก งวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคม พ.ศ. 2566 นะครับเนาะมาขอโชคขอลาภกับเพิ่น เพิ่นสิให้แม่นๆอยู่ดอกงวดนี้มาเบิ่งติดตามกันครับมาเบิ่ง มาขอมาหยังพร้อมพ่อทองแลคนเดิมครับ มู่เจ้า มาเอาใช่
เอาไฟตัวนั้นลงมาจากก่อน
จัดการ
ไฟตัวนั้นลงมา
โอ้ย
อ้าวไปหาเหรียญกับ
เสียคือมาก่อหนามให้นี่
ไผกับพงศธร
โอ้ไผ่พงศธรติเบาชัย ไปหาเล่นกับไผ่ติ
พงศธรพงศธร
เอาตั้งกันนะ ตั้งไว้เลย
ตั้งไว้นี่แหละ
เอา โอ้ยมันสูงสูงจังน้อยเนี่ยติ
บ่ มันเห็นทางนี้นำ
ไฟมันนำบ่ล่ะ
ไฟหยัง
ไฟแช็กนี่แหละ
โอ้ยผมขาดไฟบ่ได้ดอก หรือบ่มีไฟแช็กผมก็ยังมีไฟอยู่
มาท่านผู้ชม มาขอมาหยังพร้อมพ่อทองแลคนเดิม ขอโชคขอลาภนะครับเนาะ หมู่เจ้า มาขอพร้อมพ่อทองแลกับเบาชัย ไปกันหน่อย ไป บอกคนนี้ล่ะ ขอเลขธูปกับเลขเซียมซีครับ
ครับ
เลขธูปกับเลขเซียมซี
เป็นอย่างเป็นกี่ล่ะ ว่า มันคือบินไหม ยังบ่ถึงได้ดิ
เอาจักแล้ว เทียนอยู่ไสล่ะ หาเทียนกันนะ เบาชัย
เราคือสิมาได้บ่เราอยู่หน้าเรียน
ไสล่ะ มาขอกินน้ำก่อน มาท่านผู้ชม มา เบิ่ง ขอพร้อมกัน ก็พ่อทองแลคนเดิมนะครับเนาะ หมู่เจ้า เลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง ให้เราเทียน มาถือเร็วๆ
นี่นึง
ถ้าได้ติมาสองคนหนึ่ง ทำเวลาตัว มาเจ้าแม่เจ้าพ่อ บุ้งขี้ลิง เปิดน้ำเปิดใน ขอเลขเซียมซีกับเลขธูป
ฮะไปไหน เอานี่ นี่นี่เดี๋ยวนี่ โอ้ยแห้งสิปักเครื่องผมนี่เด็ดอ่านเห็นบ่ท่านผู้ชม
มีอยู่ยันเทียนหัก
แลต้องพอนี่เป็นจังไดนี่ โอ้ยเดี๋ยวลงดำหน้าที่เห็นบ่เจ้านั่น
เคยอยู่มือเดียว มา มามามาเดี๋ยวให้เพิ่นหยิบเลขเซียมซีให้พ่อทองแลก่อน
เลขถูก
เลขถูกครับอ่ะ
โอ้ยทำไมแม่นี่นะ
เจ้าแม่บุ้งขี้ลิงเจ้าพ่อบุ้งขี้ลิง ขอเชิญมาหยิบเลขถูก เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งวันที่1 กรกฎาคมพ.ศ. 2566เท่านั้นนะครับเนาะ มาหยิบให้แก้ผู้ขาเอา ครับ
เจ้าแม่เพิ่นหยิบเพิ่นบอกให้หยิบ
ครับเด้อ อันนี้คือเจ้าแม่จับไข่เบามือมาล่วงเอา จุด ทำที่เลยครับเด้อ เจ้าแม่บุ้งขี้ลิงเจ้าพ่อบุ้งขี้ลิง ขอเพิ่นเลขธูปกับเลขเซียมซี่สองอย่าง ผู้เจ้า นะครับเนาะ มา กล่าวมาจุดขีด ฉีดก่อนนะ จุดธูปจุดเทียนบอกเพิ่น เจ้าแม่เจ้าพ่อบุ้งขี้ลิง ผู้ศักดิ์สิทธิ์ ในแดนนี้นะครับเนาะอย่าตื่นอย่าท่วงผู้ขา เจ้าพ่อทองแลคนเดิม มาดีมางาม มาขอโชคขอลาภให้หมู่เพิ่น ทำมาหากินลำบากเนาะครับเนาะ
โอ้ยทำมาหากินลำบากพะนะทำมาหากินได้กินได้ยากซะเนาะ
ทำมาหากินก็ได้กินได้ยากคล้ายๆกับว่า
เออ ทำมาหากินลำบาก
มันฝืดเครื่องอยู่ก็เลยอยากมาขอเจ้าแม่ขอโชคขอลาภเลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง วันที่1 กรกฎาคมพ.ศ. 2566เท่านั้น นะครับเนาะเจ้าแม่ เจ้าแม่บุ้งขี้ดินผู้สาวขีจริงไงยาคักได้นี่เพิ่นดูแลอยู่นี่ท่านผู้ชม ผู้ใดมาหากินมาหาอยากแถวนี้ ต้องกล่าวบอกเพิ่นจะก่อนนะครับเนาะ กล่าวบอกเจ้าแม่จะก่อน บอกกล่าวเจ้าแม่ให้ฟังชัดๆเลย ว่าไปจังไหนมาจังไหนอย่าตื่นอย่าท่วงผู้ขา ผมพ่อทองแหล่คนเดิม นะครับเนาะมาหาขอโชคขอลาภ ทิพย์บ้านซาหาบ้านลือคือเจ้าแม่บุ้งขี้ลิงเจ้าพ่อบุ้งขี้ลิงนี่นะครับ พอทองแหล่เกิดมาก็ได้ยินเลย
เพิ่นให้ได้หมด แต่เบิ่งเด้อ มันบ่คือทุกครั้งที่มา มันเป็นอย่างนี้
ดูกันแล้วเฮาบ่ได้มา
นะ
ดูกันแล้ว พอทองแลคนเดิม ขออนุญาตบาดคำเจ้าแม่บุงขี้ลิง หรือว่าเจ้าพ่อ ผู้ขาบ่ได้มารบกวน บ่ได้มาลบลู่อีหยัง ผู้ขาหนีร้อนมาพึ่งเย็น หนีฮ้อนมาเพิ่งเย็นก็คือเพิ่งเจ้าแม่เจ้าพ่อบุงขี้ลิงผู้ศักดิ์สิทธิ์นี่แหละครับ พากันมาขอโชคขอลาภกับเจ้าแม่เจ้าพ่อนี่ละ สิบบ้านซาหาบ้านลือเขาว่า เจ้าพ่อเจ้าแม่เรียกตัวคน ก็เลยผู้ใดมาขอก็ได้ ช่องพอทองแลก็มาประจำ
นะ
เนาะครับเนาะ ขอให้เจ้าแม่โปรดประทานเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งให้แก่ผมผู้ขาครับนะ เจ้าแม่บุงขี้ลิงเจ้าพ่อบุงขี้ลิงที่ถูกเนาะ มาบอกมากล่าวพร้อมพอทองแลคนเดือนเนาะครับเนาะท่านผู้ชม มาบอกมากล่าวพร้อมกัน คนไปจังไหนมาจังไหนพอใหญ่นี่คือเสียงดังแท้นะครับเนาะ ขันเสียงบ่ดังเดี๋ยวเจ้าแม่บ่ได้ยินตัว โดนแล้วบ่ได้มา พอทองแลคิดฮอดอย่างคัก มาขอโชคขอลาภให้หมู่เพิ่นนะครับเนาะ เจ้าแม่บุงขี้ลิง เจ้าพ่อบุงขี้ลิงผู้ศักดิ์สิทธิ์ ผู้ขาขอโทษขออภัย มาดีมางาม
ให้กวดนี้เด้อ ดีกวดใส่
เพิ่นดูแลตัว ผู้ใดมาหาปูหาปลานี่ ต้องบอกเพิ่นว่าเพิ่นให้จัดให้ตัวเนาะครับเนาะ มาท่านผู้ชม มาบอกมากล่าวเพิ่นกันนะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุ
สาธุเด้อ เจ้าแม่บุงขี้ลิง เจ้าพ่อบุงขี้ลิง ผู้ศักดิ์สิทธิ์ในแดนนี้นะครับเนาะ มื้อนี้พอทองแลคนเดิมกับบ่าวชัย พนักท่าน FC พอทองแลคนเดิมทั่วโลก พากันมาขอโชคขอลาภกับเจ้าแม่เจ้าพ่อบุงขี้ลิง สิบบ้านซาหาบ้านลือ ผู้ขาจึงได้มาพึ่งพา หนีร้อนมาเพิ่งเย็นกับมาหาเจ้าพ่อเจ้าแม่ มาขอโชคขอลาภ เลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง วันที่ 1 กรกฎาคม พ.ศ. 2566 เท่านั้น ผู้ขาขอเป็นเลขเซียมซีกับเลขธูปนะครับเนาะ ขอสองอย่าง ขอให้เจ้าพ่อเจ้าแม่บุงขี้ลิง โปรดประทานเลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง วันที่ 1 กรกฎาคม พ.ศ. 2566 มอบให้แก่พวกผู้ขาปังๆ นะครับเนาะ ขอประทานสามตัวและสองตัว ให้ปังๆ ให้ระบบเวลาชื่อเสียงก้องไกล สาธุ มันเบาใช่บอกคนสิ
จักบ่ฮู้ ขาเป็นหยังบ่
บอกทำไม
บ่ฮู้ขา มันเป็นจังไดดอก มันซ่าขานะ มันซ่าแบบ
กล้าขา
มันลุกบ่ขึ้นจังซี่นะเดี๋ยวสิลุกขึ้นมันก็บ่ขึ้นนะ
อย่าตื่นอย่าท่วงผู้ขานะครับเด้อ เจ้าพ่อเจ้าแม่ ผู้ขามากันสองคน ทีมงานของพอทองแลคนเดิม ต้องบ่เป็นอย่างแล้วครับเนาะ มา ท่านผู้ชม บ่าวชัยก็เหินห่างจากหน้าจอไปบ่าวชัยเพิ่นมีการมีงานทำงาน เหรอติ
ครับ
งานหยังก่อน
อ่า
บอกเพิ่นเนี่ย
เป็นเด็กล่างครับ
งาน เหรอ
เป็นเด็กล่าง
เด็กล่าง
ครับ
เด็กล่างพอนะท่านผู้ชมแปลเอาเด้อ
ล่างล่างได้ทุกอย่างบ่ได้มีแนวล่าง
เด็กล่างล่างรถ เด็กล่างรถติ
บ่แม่นครับบ่แม่น
เพิ่นอยู่โอ้บ่าวชัยเพิ่นทำงานเป็นตัวเป็นตานะครับเด้อก็ทำงานอยู่ร้าน เกี่ยวกับยนต์นี่แหละเกี่ยวกับยางมีทุกยี่ห้อด้วยกันเนาะบ่าวชัยเพิ่นก็
ร้านยาง ครับ
มื้อนี้ก็สิให้บ่าวชัยนี่นะครับเขย่าเซียมซี่ให้ท่านผู้ชม เหินห่างจากหน้าจอไปหลายหรอกอ่ะ บ่าวชัย มอบโชคลาภให้หมู่เพิ่นก็นะเจ้าบ่ได้มาให้ FC เพิ่นเห็นหน้าโดนล่ะอ่ะเชิญครับท่านเจ้าแม่มอบโชคลาภให้แก่ผมบ่ขา ไม้แรกครับเอามาสามไม้นะครับเด้อ สาธุเอา
ว่าหยังมัน
ว่าเอามาสามไม้
ก็แม่นบ่ซั่น
ไข่เจ้าจะกวนส่วนตัวบ่าวชัย บ่าวชัยครับ ตลกครับ
เอาว่าให้
เอาไม่พอต้องเรียกสามไม้ได้ยิ้นพอต้องเรียกว่าเอา
โอ บอกว่าเอามาให้ถามใหม่
เขย่าตัวเจ้าเขย่าออกทีละไม้นะอ่ะเชิญครับท่าน
โอ้ เก้าได้ออกมาฮึบ
แน่งแน่ง เอามาบ่าวชัยกระเด็นไปไกลเถอะไม้แรกเจ้าแม่เจ้าพ่อบุ้งขี้ลิง
ผมท่านเห็นเด้อผมว่าเก้าครับ
เก้าครับ
เอา
บ่าวชัยคือหู
บ่ท่านเห็นครับบ่ท่านเห็น
หมายเลขเก้าเจ้าแม่เจ้าพ่อบุ้งขี้ลิงหยิบเลขเสี้ยมซี่ให้ไม่แรกครับ หมายเลขเก้าอ่ะต่อมาจากเก้าครับ หมายที่สองครับท่านเชิญครับท่าน หมายที่สอง ต่อจากเก้ามา
แม่ฮอก นี่บ่ เออ เออ
อย่าตื่นอย่าถ่วงผู้ขานะครับนะเอา ไม้ที่สองครับต่อจากเก้ามา ไม้ที่สอง เลขเซียมซีเจ้าแม่เจ้าพ่อบุงขี้ลิงหยิบให้ 9 ครับ หมายเลข 9 อีก พวกเก้ามาแรงสิครับ เอา หมายเลข 9 นะครับนะ ผู้เฒ่ากับเก้านั่นละน้ำเพิ่น เอา อันนี้ขึ้นได้นะครับนะ เออ 99 หรอก เอา ไม้ตัดสินไม้ที่สาม เจ้าแม่เจ้าพ่อ เอาปังๆ ระบบไปมาทัด สาธุ เอา เชิญครับท่าน แนงแนงแนง ไม้ที่สาม ไม้ตัดสินอย่างคัก หมู่เจ้า <laughs> 5 ครับ
95
995
หรือ 665
995 หรือ 665 สำหรับตัวเลข
665 ตรงกับทะเบียนผมเลย
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้น ทะเบียนรถเธออะไร
7166
7166 ทะเบียนรถบ่าวชัย ป้ายแดง หัวกระไดป้ายนะครับเด้อ 7166 เอ้า อันนี้เกิดขึ้นได้นะครับเด้อ สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้น บัดทีนี้ก็ทำมาเบิ่งเลขธูปอย่างเดียว พอลอกใครแล้วก็สิบ่มีดอก ก็สิซ่องให้เบิ่งพอเป็นพิธีจักหน่อย ก็บ่ต้องซ่องดอก เออ เอาสิโลด
ไปแล้ว
ถ้าเบิ่งเลขธูป
ไปแล้วติวกันเนาะ ขันบ่ต้องซ่อง
บ่าวชัยนี่มีแต่หมู่กับบ้านซอง กับบ้านเลี้ยวติวใกล้ๆ กัน ไปเลี้ยวติวก่อนพะนะ
แม่น
นี่เจ้า
เฮ้ย
ไปนะครับเนาะ
พอยัง
แต่ว่าอย่างไร แต่ว่านกหนูปูปีกนะครับ ก็ถือว่านกหนูปูปีก บ่ต้องไปคิดแนวอื่น
แม่นบ่
นะครับเนาะ มีแต่นกแต่หนู
ผู้เพิ่นคิดว่านกหนูปูปีกนี่ ผู้เพิ่นคิดเพิ่นได้ไปก่อนข่อยล่ะ
<laughs> นกหนูปูปีกครับ เขาก็คือกันกับเฮานะครับ
เออ ไปบอกว่าเขาเถอะ
มันก็หากินคือกับเฮา แนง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  ก็จะเบิ่งเลขธูป เลขธูปคือไม้สาแท้ที่บ่าวชัย ก็ไม้สองตัวไป
เลขธูปมันถือบ่ชัด
มัน ใส่ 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 ยัง เบิ่งกันนะ
พอ
ไม่มีอะไรหรอก เอา เบิ่งตาดีๆ เล็กน้อย
เก้าครับ เห็นหนึ่งเครื่องแล้ว
เก้า ตัวแรกนี่เก้านะครับเด้อท่านผู้ชม ตัวแรกคือเก้า เออ แล้วก็ตัวกลางๆ น่ะตาดีๆ เนี่ย ท่วงแห้งๆ
เดี๋ยวครับ
นะครับเนาะ ท่วงแห้งๆ ให้เพิ่น ให้พอต้องแลได้ยิน พอต้องแลสิได้บอกเพิ่น
เอา 91 ครับ
91 เลยนะครับ
หนึ่งกำลังเหมือน
อันนี้คือเลขรถ อันนี้คือเลขธูป
หนึ่งกำลังเหมือน
เจ้าแม่บุงขี้ลิง หรือเจ้าพ่อบุงขี้ลิงนะครับเนาะ ท่านผู้ชม ปังปังละม่วน เจ้าหัวตัว เขาต้องแลคนเดิม แม่นบ่บ่าวชัย เจ้า
แม่นล่ะครับ
แนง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  กะท่านผู้ชม เดี๋ยวนี้ก็ไม้สองตัว ก็คือ 91 แนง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  ก็ตัวที่สามก็ตัวตัดสิน หาข้าวเดียวนะครับนะ ข้าวเดียว ขอลองแค่แลบ่มีหรอกครับขอเพิ่นสองอย่าง เลขธูปกับเลขเซียมซีตัว เจ้าแม่เจ้าพ่อโอ้ยเพิ่นจัดให้ยากคักเลยท่านผู้ชม ใจดีใจงามตัว เจ้าแม่เจ้าพ่อบุงขี้ลิงผู้ศักดิ์สิทธิ์ ผู้เจ้า แนงแนงแนงเจ้าพ่อเจ้าแม่ก็คือศักดิ์สิทธิ์นะครับเนาะ ผมเรือเบาใช่
เบิ่งเนี่ย
ไฟนะ มองขึ้นมันดาว
มีไปเบิ่งครับ
โอ้
มีไปเบิ่ง
ดาวนี่ไปเบิ้งบ่
ครับ
โอ้ครับครับ ขอพรเพิ่น
เฮ้ย
ขอพรปู่ขุนหาร
เอาง่วงไปว่าหันไปเห็นหยัง เห็นบ่
อย่าตื่นอย่าถ่วง
นี่แม่นหยัง นี่แม่นหยังนี่มือนี่
ก็ไม่รู้ละไม่รู้อะไรละเฮ้ย ขึ้นหนาคนเหรอเบาใช่ เดี๋ยวต้องสิพาท่านผู้ชมไปส่องเบิ่ง แนงแนงแนงว่าบ่าวไทยทวงอียังนะครับเนาะ เบิดไป ฝ้าวย่างทำได้ข่อย โดนๆจังมาเทียหนึ่ง นะครับเนาะ เอาใช่ชื่อบ่ล่ะโอ้ยางปังได้ดิงวดนี้ระบบไม่บรรทัดจ้างคักได้เจ้าแม่เจ้าพ่อ เจ้าแม่เจ้าพ่อนะครับเนาะพ่อทองแลคนเดิม
เสียงเป็นตะไปขายยาเขียถึงนะ โอ้ยปลาดุกปลาคอปลาโดตื่นนี้หมดเลย
ธรรมดา ท่านผู้ชม
เหยียบหยัง เหยียบหยัง
จะบ่ได้เหยียบหยังดอก หมูเจ้า ถ้าสิได้เลขรางวัลที่หนึ่งจากเจ้าแม่เจ้าพ่อบุญขี้ลิงผู้ศักดิ์สิทธิ์นะครับเนาะ เขาท้องเรียนนับถือยังคักเด่นกระเบาใช่ ก็เอฟซีขอบคุณ เคยให้เลขถูก3 ตัวในรางวัลที่หนึ่ง เจ้าแม่บุญขี้ลิงนี่ให้มาเลยนะครับ ตรงๆเลยอยู่รางวัลที่หนึ่ง แต่ว่ามันสลับกันนะท่านผู้ชม มันสลับกันนะครับเนาะขอตรงๆนะครับได้เจ้าแม่เลขถูก ตัวที่สามเห็นไปเบาใช่
บ่ครับเดี๋ยวข้านึงครับ
แต่ว่า91นี่มันบ่91แล้ว 9 9 9 9 9 9 9 1ท่านผู้ชม ก็มูเจ้าก็คอยทะเบิงพร้อมกันเด้อ ครับครับ ถึงซีมาทัด โอ้เจ้าคือกลมเบิ่งดีแถวะเบาใช่ไหม
หมดยาตีนข่อยเด้อ
จักแล้วกลมเห็นดากเจ้า
ตีนหน่อยมันบ่จอยนี่
คือเป็นทอนเป็นทอนนี่แถวดากเจ้าเบาใช่
โบปันว่าขลำ
จักละ
นั่นมันดีดยังหัวหล่อเลย
เอา
9 1
เอาแน่ๆเด้อ
91 เดี๋ยวครับ
บ่ต้องมาซองหรอกแต่ว่าบอกเลยแล้วก็ขึ้นไปคือผมสิขานให้ท่านผู้ชม
918 ครับ 918
เลขธูป เจ้าพ่อเจ้าแม่บุ่งขี้ลิงมอบเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งให้แก่พวกผู้ขากับพระท่าน
เลขที่ออก
FC พ่อทองแหล่คนเดิม เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งงวดประจำวันที่1 กรกฎาคมพศ2566เลขที่ออก1 1 1 1 9 1 8ติด
ไปติดไว้ไหนไปติดเห็นหยัง
ฟังอีกครั้ง918เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งเลขเซียมซี่เพิ่นให้995หรือ665นะครับเนาะเพิ่นให้โชคให้ลาภท่านผู้ชม ก็พอทองแลคนเดิมนะครับเนาะไป ปัจจุบันก็บ่มีหยังละก็สิขอลา นะครับเนาะขอลาเจ้าแม่หรือท่านผู้ชมทุกท่านเพิ่นให้แล้วละมาขอซ้ำนี้ละ มาบอกมากล่าวเพิ่นอย่าตื่นอย่าถ่วงผู้ขานะครับเนาะ เอา ท่านผู้ชมเอาซ้ำนี้นะครับเนาะ เจ้าแม่เจ้าพ่อบุญขี้ลิงขอให้ท่านผู้ชมโชคดี เฮงเฮงรวยๆสวยๆงามๆกับเจ้าแม่เจ้าพ่อบุญขี้ลิงผู้ศักดิ์สิทธิ์งวดประจำวันที่1 กรกฎาคมพศ2566ให้หมู่เจ้าลำลำรวยๆสวยๆงามๆคืนนี้ให้หมู่เจ้านอนหลับ ควบเก็บใหญ่ได้ควบไข่ใหญ่มีนอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนแปดมือมาได้แก้วมีโชค วันที่1 กรกฎาคมตื่นเช้าขึ้นมาหมู่เจ้าฝันอย่างดี ได้มาจากบางนีบางหันเขามาบวกลบคูณหารกันนะครับเนาะนี่ผมกับเบาชัย ผมก็เบาชัยกันลาหมู่เจ้า นะครับเนาะหมู่เจ้าอยู่ดีมีแห้งอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ขอต้องแลนะครับเนาะเบาชัยเลยเด้อเอาติดแล้วครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ ทุกท่าน FC พ่อทองแหล่ทั่วโลกไปเข้า ตรงนี้ละ